Sunday Sunday วันที่เราจะ go away Sunday Sunday สมองมัน Sunday Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค Sunday Sunday สมองมัน Sunday
11 โมงแล้วพี่เดียว
เอ้ามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับกะทิแล้วก็พี่เดียวนะคะ ทุกวันอาทิตย์ช่วงเวลาสายๆ
ครับ
11 นาฬิกานิดๆค่ะ
มากระตุกต่อมไอเดียแสนซนของคุณให้โลดแล่นไปกับเราในสมองมันซันเดย์
สมองมัน Sunday กะทิเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะก็มีไอเดียแล้วก็มีความคิดเด็ด
ครับ
ๆ ที่อยากจะสร้างผลงานขึ้นมาเป็นของตัวเราเองค่ะ แต่ว่า
แต่อะไรครับกะทิ
ไม่คิดที่จะทำไงคะ
พี่เห็นหลายคนมากเลยนะครับมีหัวมีไอเดียเป็นของตัวเองแต่ก็ไม่เคยคิดที่จะทำ
ค่ะ อืม
ได้แต่คิดอย่างเดียว
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ก็คือเลิกคิด
อ้าว ก็สรุปก็ไม่ต้องทำเลยพี่
อย่างเดียวแต่ว่าเราจะลงมือทำเลยไง ลุยเลยดีไหม
ว่าแต่พี่ชายเดียวมีไอเดียทำอะไรคะ
เห็นของที่เรารื้อๆมาปะ
เห็นสิคะนี่
นั่นแหละ
ของสะสมหนูเลยในลูกโลกเนี่ย
ที่สำคัญเลยพี่ยังขาดวัสดุชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
สำคัญมากอยู่หลังบ้านขอตัวไปรื้อก่อน เดี๋ยวมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
โอ้โหพี่เดียว หายไปแป๊บเดียวนี่ไปเอาสมบัติเจ้าคุณปู่มาจากไหนเนี่ยพี่
บอกได้เลยว่าฮ้อนมากนี่แหละที่เราจะมาทำในวันนี้
ไม้เนี่ยนะ
ถูกแล้วครับ เราจะมาทำชั้นวาง
คิดต่างแต่ก็ไม่เคยได้คิดจะทำคิดเปลี่ยนแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มวันไหนรู้อยู่ว่าไอเดียเรานั้นแสน so high แล้วไงก็ลองไปลุยให้รู้กันไป
ทีนี้เมื่อเราได้กรอบไม้3ชิ้นแล้วนะครับเราก็จะมาวางประกบกันครับโดยมาวางทาบดูก่อน เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยเราก็มาร์กนะครับดูตามความหนาของเนื้อไม้นะครับ นี่ นะครับ ได้ตำแหน่งแล้ว มาร์กขึ้นมานะครับขึ้นถึงครึ่งหน้าไม้เลยเพราะว่าเราจะประกบ2ชิ้นเข้าด้วยกัน บากร่องแล้วครับ นี่นะครับ ได้แล้วบากเสร็จมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ ทีนี้เมื่อเราบากร่องเสร็จแล้วนะครับเราก็จะขัดกระดาษทรายครับเอาเสี้ยนออกมา
พี่เดียว ไปถึงไหนแล้วเนี่ยพี่ไม้พี่อะ
พี่กำลังขัดกระดาษทรายอยู่น้องอย่ามาขัดพี่สิ
ให้ที่ช่วยอะไรปะให้ที่ช่วยอะไรมะ
อย่ามาขัด อ่ะโอเค
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จละอยากช่วยใช่ปะ
ใช่
นี่อ่ะจัดการเลย
ได้
โชว์เดี่ยวเลย
เนียบกริบเรียบร้อย
โอเค
เอ๊ เสร็จเรียบร้อยสีแห้งแล้วค่ะพี่เดียว
ครับผม
ใช้ได้เลยใช่ไหม
ยัง
ทำไมอะพี่
ระดับสมองมัน sundae ของเราแล้วเนี่ยเท่านี้ยังถือว่าเป็น basic
เราต้องแบบว่ามีลูกเล่นมีอะไรเพิ่มเติม
ถูกต้องแล้วครับกะทิ
แล้ววันนี้พี่ชายเดียวเลือกมาใช้อะไรคะ
ของพี่นี่ก็เป็นพวกกระดาษที่มีสีสันหรือไม่ก็พวกแบบกระดาษห่อของขวัญเนี่ยก็ได้มาตกแต่ง
แต่จริงๆนอกจากกระดาษนะคะที่ว่าใช้เป็นผ้าที่มีสีสันมีลูกเล่นสวยๆก็มาติดก็ดูดีนะเป็นพวกวอลเปเปอร์เป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ลุยเลยกะทิช่วยพี่เลือกเลย
ได้เลย
เอาแล้วนะครับหลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ครับผมทีนี้เราก็จะมาประกอบกันอย่างที่เราได้ร่างแบบเอาไว้
ค่ะ เหมือนจิ๊กซอว์ใช่ไหมพี่เดียว
นี่ ถูกต้อง
ใส่เรียบร้อยแล้วทำไงต่อพี่เดียวคะ
อ้าวติดผนังสิครับชั้นวางอย่างนี้
แล้วใช้อะไรติดคะ
เราก็จะมีห่วงเหล็กเอาไว้นะครับ ที่จะยึด กับตัวชั้นไม้ของเรา เสร็จแล้ว คราวนี้ก็คือติดตั้งได้แล้วน้องกะทิ
ค่ะ
ไป
มาแล้
มาแล้วจุดนี้เลยน้องกะทิ
วนี
พี่ mark ไว้แล้ว
่ พี่ชายเดียว
ครับผม
เดี๋ยวที่มาแป๊บหนึ่ง
ไปไหนอ่ะ โอเคตกแต่งรอน้องกะทิก็ได้นะฮะ
พี่ชายเดียวเหนื่อยใช่ไหม
ครับ นี่อะไร
นี่
ขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อยอะไรเนี่ย
ลองกินดูดิ
ทำไงเนี่ย
ง่ายนิดเดียวค่ะแล้วก็ชงน้ำหวานตามรสชาติที่เราต้องการนะคะหวานมากหวานน้อยหวานมากมาก
นี่ ได้กินอย่างนี้เนี่ยชื่นใจมากเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีแบบที่พิงเบาะรองไหมบ้านเราอ่ะพี่เอ้ย
หืม
เบาะพิงแบบรองนั่งดีๆหน่อยมีไหม
ไม่มีพี่
คือ ทำไม ยืมโทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์
เอาไปไหนอะ นั่งดีกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ฮู้ครับ คือผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยนะครับพี่ ผมอยากได้เบาะที่บ้านผมเนี่ยแบบ สวยๆแบบแนวแนวเทรนด์ใหม่หน่อยนะ
เออ
ที่เข้ากับสีบ้าน ซื้อ พี่แล้วซื้อมันจะมีแบบที่เราชอบเหรอ ทำเองได้ไหมพี่ มีคนสอนเหรอ โอเคได้เลยอย่างนี้เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณมากครับพี่ฮูครับโอเคสวัสดีครับ สีขาวไหมพี่โบเดอ นี่ไงพี่ฮูผมเจอแล้วโอเคโอเคแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
โบ เดออาร์ต พี่ชายเดียวอย่าบอกนะคะว่าจะพาให้มาเรียนวาดรูปอะ
ถูกต้อง ทำนองนี้เลยน้องเพราะว่า แขกที่พี่จะมาหาเนี่ยเขาชื่อพี่โบเขาเป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งดีไซเนอร์ในการออกแบบพวกเฟอร์นิเจอร์อย่างเบาะรองนั่งอ่ะแบบพวก bean bag อ่ะที่เขาฮิตๆกันไง
Bean bag bean bag ที่มันเป็นที่นั่งใช่ไหม
โอ้โหใช่เลย
ที่นั่งแล้วมันจะนุ่มๆใช่ไหม
รู้จักใช่ไหม
รู้จักสิคะ
สนิทกัน
รู้จัก bean bag แต่ยังไม่รู้จักพี่โบ
<laughs> โอเค ไป
ไป
หาพี่ก็เลย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อ้าวเข้ามาเลยค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
อ๋อพี่โบสวัสดีครับสวัสดีโอ้โห งานแต่ละชิ้นนี่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
สวยๆงั้นเจ้าของบ้านก็สวย
ค่ะ แหม
<laughs>
พี่โบคะ
ค่ะ
กว่ากะทิกับพี่เดียวจะหาบ้านพี่โบเจอนะคะ
ค่ะ
เล่นเหงื่อไหลเต็มไปหมดนะคะแต่พอมาเจอแล้วนี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะเพราะว่า
อ่ะ ไม่ผิดหวังคุ้ม
เข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นการดีไซน์การตกแต่งนี่พี่โบเป็นคนคิดเองหมดเลยปะคะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็คิดเองหมดอะค่ะ
ตอนนี้พี่โบครับแล้วนอกเหนือจากงานบริเวณหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยยังมีอีกป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะมีในบ้านก็มีค่ะเดี๋ยวเชิญเข้าไปดูได้เลย
ยังมีอีก โอเคงั้นเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ต้องรบกวนพี่โบ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
นะครับ
พากะทิกับพี่เดียวไปดูหน่อยนะคะ
โอเคเชิญเลยค่ะ
ครับ
โอ้โหพี่โบคะ
ค่ะเชิญเข้ามา นี่เป็นโต๊ะทำงานของเรา
โอ้โห
สีสันสดใสมากค่ะพี่
เอง ใช่ค่ะ
นี่อุ้ยผ้าปูโต๊ะนี่คือทำเองแน่นอนดูจากดีไซน์แล้ว
ใช่ค่ะผ้าพวกนี้ก็ต่อผ้าเอาเองเย็บเอง
คิด
เย็บเองเลย
ก็เอาใช่ค่ะก็เอาเศษผ้าที่เหลือ
เอง อ๋อแต่ผ้าคงสู้หมอนของกะทิไม่ได้
นี่
ทำไม
เปรี้ยวมากค่ะพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเย็บเองด้วย
จาก คือปกติแล้ว
วันนี้ก็ทำปลอกเองไงคะ
อ่า
อืม
อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยกะทิจะเรียกว่าหมอนลูกทุ่ง
ใช่ใช่ใช่
เวลาแบบทัวร์ติดชึ่งเขาจะมีนอน
อ่านะ
ใช่
กันอย่างนี้
นอน
<laughs> เวลาไป
กะทิจะ
ยาวละ
ทัวร์
ไม่ค่อยกล้านอนค่ะเพราะหมอนดูค่อนข้างดำแต่พอเวลามีปลอกเก๋ๆแบบนี้เข้ามาค่ะพี่โบ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็อีกโทนหนึ่ง
สีเหมือนกัน
โอ้นี่ก็เป็นสีชมพูหวานแหววนะ
เห็นไหม สีชมพู ก็เศษผ้ามันทำเหมือนกันนะคะเศษผ้าเราทำได้หลายอย่าง
ครับ ก็คือ
แล้วเก๋ๆด้วยมีการใช้กระดุมติด
ใช่ พวกนี้ไลฟ์สไตล์เราก็เอาเศษผ้ามาทำแต่ว่าเราต้องกรุ๊ปสีให้มันได้ก่อน
อ๋อ
อาจจะมีลายดอกบ้างลายจุดลายสก๊อตอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เอาเศษวัสดุเอามาแบให้หมดทุกอย่างแล้วเราก็มาเลือกเอาว่าอันไหนมันควรที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ยังมีอีกเยอะเลย
ค่ะเรา
นี่
นะฮะ
มาดูอันนี้อันนี้ก็เป็นเซรามิกที่เราทำเองด้วย
ไหนนี่แหละครับ
นี่
พี่โบ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
กะทิหันมาเห็นนี่ค่ะ
อ๋ออันนี้
เฮ้ยมีของเล่นด้วย
เก๋มากเก๋มาก
ใช่ค่ะอันนี้คือเราเอาลูกแบดมาทำแล้วก็ใส่ไฟ
ใช
ไหนฮะ
หยด่น้ำเวลาเรามีปาร์ตี้เราก็จะแบบมีไฟ
พร้อมจะติดอ้าวอย่างนี้นะคะ
ใช่
นี่คือลูกแบด
คือปกติเป็นนักกีฬาหรือเปล่าคะ
มันคือลูกแบด ก็เป็นนักกีฬาด้วยหลายอย่าง
นักกีฬาแบดก็เลยเก็บลูกแบดของทีมอื่นๆ
ใช่ ตัวก็
อ่า
มา
เลยเหมือนแทมเมอรีน อะไรอย่างงี้ตัวอะไรบึกบึน
เก๋อันนี้คืออะไรคะเอามาเป็นโคมไฟ
อันนี้ใช่ค่ะเป็นโคมไฟเป็นไฟหยดน้ำแล้ว
ส่วนดูนี้เป็นงาน
อันนี้เป็นงานเซรามิกค่ะ
เซรามิก นะครับ
พวกนี้เพราะว่าเราทำเซรามิกแล้วก็สอนเด็กด้วยสอนเด็กทำเซรามิก
อืม ฮะ
นี่พวกนี้เราทำดินเองแล้วก็สีใส่ในดินพวกนี้ค่ะที่เห็นสีเนี่ยมันเป็นสีของดินเลย
อืม ครับ
เรา
น่ารัก
สนใจ
มีอีกหลายอย่างไอเดียว
ครับ
ค่ะ
กับกะทิตามมาดูเลยค่ะ
อันนี้ก็น่ารักในโคมไฟอ่ะ
นี่
อ๋อนี่กะทิขอทางหน่อย bean bag อันนี้ใช่แล้วอันนี้ที่เราอยากจะทำกันวันนี้
ทำไมคะ กะทิขอนั่งก่อนเลยนะคะ
ลองนั่งก่อน
ศึกษาจากพี่โบนะครับ
พี่นั่งก่อนเลยค่ะ
ใช่
นี่คือ bean bag ที่เราต้องการ
ใช่
วิธีการออกแบบนี่เป็นยังไงครับพี่โบ
วิธีการออกแบบก็ตอนแรกเราต้องเลือกวัสดุก่อนค่ะว่าอยากจะเป็น
ค่ะ
ครับ
หนังเป็นผ้าเป็นพลาสติกเพราะ bean bag เนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่าง
อ๋อใช่
อืม
แล้วเราก็มีหลายทรงด้วย
นี่ก็เป็นผ้า
ค่ะ
ใช่นี่ก็เป็นผ้าเป็นหนังหนังก็เป็นหนังเทียมจะใช้หนังเทียมหรือหนังแท้ก็ได้นะคะแต่หนังแท้เราต้องฆ่าวัวมาไงแล้วมันก็แพงไง
เนาะนี่ก็เป็น หนัง แล้วแต่
เอาแค่เทียมพอ
หนังเทียมหนังเทียมหนังเทียม
ใช่หนังเทียมพอ
และอย่างแบบว่าหนังเทียมผ้าหรือเป็นวัสดุอื่นๆอะไรที่คงทนที่สุดคะพี่
อืม ครับ
หนังค่ะหนังเทียมจะทนกว่าผ้า
อ๋อ
แล้วผ้าเนี่ยคือเราต้องคอยซักด้วยนะคะถ้าหนังเนี่ยเราสกปรกเราก็ใช้สเตคีนเหมือน
หนัง อืม
เช็ด
ที่เช็ดรองเท้าอะค่ะปื๊ดเดียวก็สะอาดแล้ว
ครับผม นี่คือวิธีการดูแลรักษา
ใช่ใช่ค่ะ
และที่เห็นโดดเด่นนี่คือเรื่องของการออกแบบดีไซน์ของพี่โบซึ่งแตกต่างกันมากอย่างที่ตัวที่พี่โบนั่งอยู่นะฮะแล้วก็
ใช่
อันนี้เป็นทรงอะไรคะพี่อย่างที่พี่โบ
ที่อยู่ข้างผม
อันนี้เรียก
นั่งอยู่
นะครับ
ว่าเป็นทรงหยดน้ำ
พี่โบขอโทษครับ
ค่ะ
คือ
<laughs> ต้องดู
ขอโทษ
เวลาเราออกแบบแต่ละทีเราต้องคำนึงถึงว่าเราใช้
นะครับต้องดู นะครับ
ใช
งานได้จริงด้วยป่ะคะพี่
่
นะครับเป็นทรงหยดน้ำทำไมถึงต้องเป็นทรงหยดน้ำครับพี่เราเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะ ทรงหยดน้ำ ก็ทรงหยดน้ำเวลาเรานั่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะ
อ่ะฮะ
ฮึบ
วืบไปอย่างนี้เลยไงมันจะเป็นพนักพิงไปในตัว
ข้อดีคือนั่งสบาย
แล้วก็ได้ที่
ใช่
ข้อ
พิงด้วย
เป็นที่พิง
เสีย
คืออะไรคะ
คือลุกไม่ขึ้น
ใช่
ทำไม
มันจะค่อนข้างดูด
สบาย
เคลิ้ม
วิญญาณเรา
จะหลับ
จะหลับใช่เราจะสบายแล้วเราก็จะหลับไงอันนี้
อ่า นี่คือรูปแบบหยด
ขอโชว์
เป็น DIY
น้ำนะครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ขอโชว์นี่กะทิชอบอันนี้มากเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี้ยังไงครับ
อันนี้เอาลูกบอลมาใส่แทนเม็ดโฟมไหมคะเพราะเม็ดโฟมอ่ะ
ครับ
ได้ด้วยเหรอคะพี่
ได้ค่ะ ใช้วัสดุอะไรมาแทนได้ก็แต่เราต้องดูด้วยนะคะว่ามันนิ่ม
อืม
พอที่เราจะนั่งได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เอาแล้วคนนี้คือความรู้สึกจะเหมือนกันกับที่เป็นเม็ดโฟมอย่างนี้เหรอครับ
คนละอย่าง คนละอย่างกันเม็ดโฟมเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันเป็นเม็ดเล็กมันก็จะนิ่มกว่าแล้วก็สบายกว่าแต่อันนี้เราเอาสีสวยนะคะ
อืม
เอาสีสันสดใสเอาลูก
เอาสีใส
อืม
เล่นใช่ไหมคะ
สดใสใช
ครับผ่
ขายไอเดีย
แล้วเวลาเบื่อเบื่อแล้วก็หยิบออกมาปาเล่นกันอะไรเงี้ยดูน่ารัก
ไม่เล่นคืนนี้คือเราเปลี่ยนแบบว่าเอาลูกบอลข้างในออกแล้วก็ใส่เป็นเม็ดโฟมแทนได้
ได
พี่โบ
เลยไหม
ได้เหมือนกัน
บอกว่าเอาออกมาได้เอาออกมาได้จริงๆนะ
เอา ออกมา
เอาออกมา
คะเอาออกมาได้นะคะ
ได้ แล้วเบื่อเบื่อแล้วก็
หนูซนเอาเก็บเข้าไป
เอาออกมาได้
คิดตังค์นะเก็บ
ทำไมพี่โบถึงไม่เย็บติดไปเลยอะคะทำไมต้องมีซิปเปิดเข้าเปิดออกด้วยพี่
เราจะได้เปลี่ยนวัสดุข้างในได้ไงคะ
นี่แหละคือจุดเด่นนะ
อืม
อ๋อ
ฮะ
ที่เราเอาตุ๊กตาใส่เข้าไปก็ได้ตุ๊กตานิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะนั่งเราก็นั่งแบบเอาตุ๊กตาเก่าๆบี้ๆเออก็เห็นตุ๊กตา
ก็คือก็เห็นตุ๊กตาด้วย
เอาตุ๊กตา
เก่าๆ
ดีดีน่า
ใช่ใช
เดี๋ยวกะทิจะขอชิง
สนใจ
่
โชคหน่อยนะคะจับก่อนมีอะไรบ้างอ๋อเหรอ
ไม่ใช่ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่อง งบประมาณในการทำค่อนข้างสูงไหมฮะต่อหนึ่งชิ้น
ก็ไม่แพงมากนะคะ
อย่างตัวเนี้ยยกตัวอย่าง
อย่างตัวนี้ต้นทุนในการทำใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าเป็นหนังข้างนอกเนี่ยค่ะก็ราคาประมาณ300
ส่วนวัสดุข้างใน
ส่วนวัสดุโฟม
ถ้าเราใช้โฟมอะคะ
ถ้าโฟมเนี่ยกิโลหนึ่งก็ประมาณกิโลละ300เหมือนกันตัวนี้ใช้ประมาณ2กิโล
ครับผม 2กิโลก็ตก
ถ้าหาโฟมเนี่ยก็ ที่สำเพ็งก็มีขาย
ประมาณ600 นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็สามารถ
ก็ต้นทุนก็ไม่เกินพัน
ไม่เกินพันโอเค
อืม
ก็คือเราสามารถนำมาเป็นอาชีพของเราเลยก็ได้
ใช่
เย็บนี่คือก็เย็บธรรมดา
เย็บก็เย็บธรรมดาแล้วแต่ pattern เราอย่างอันเนี้ยค่ะเราก็ทำเป็นลายต่อจะเป็นเรียบก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้คือมันก็แล้วแต่เรา
ที่ไอเดียของเราว่าเราอยากจะทำรูปแบบออกมาแบบไหนแล้วก็ใช้งานได้จริงเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
โอเค
พี่เดียว
เรามาได้ความรู้แล้วเราก็ยังมาได้วัสดุฟรีๆจากพี่โบอีกด้วยนะครับผม
เอาสีแซ่บๆอืม
แล้วก็ได้ของกลับบ้านด้วย
เอากินฟรีแล้วก็ของฟรี
ของฟรี ครับผม
อื
โอเควันนี้ขอนอน
ม โอเคค่ะ
หลับไปเลยค่ะพี่โบ
ปล่อยเขาหลับไปดีกว่า
พี่เดียว แต่กะทิมาถึงที่แล้วกะทิอยาก
อืมค่ะ
ทำกระเป๋าใบสวยๆใบเดียวในโลกให้พี่โบช่วยกะทิได้ไหมคะ
โอเค ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวัสดุกันเลยให้ชายเดี่ยวเขาหลับไปก่อน
ใช่ค่ะ
โอเคไปค่ะ
หลับไป
ได้กระเป๋าแล้วนะคะกลับบ้าน
สวยค่ะพี่โบ นี่พี่เดียวเขาหลับตั้งแต่เราสองคนเริ่มทำจนทำเสร็จ ก็ยังไม่ตื่นเลยนะคะ
ใช่คิดจะตื่นบ้างไหมตื่นขึ้นมาทำงาน
<laughs> พี่เดียว
ตื่นได้แล้ว
พี่เดียว นี่ค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กะทิไปออกแบบมากับพี่โบ แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำเสร็จเรียบร้อยเดียวก็ยังกลับมายังหลับอยู่
คือหลับสบายมากเลยอะ
ไม่คิดจะมาดูกะทิทำ
ไหนว่าไง
ดูน้องทำหน่อยนิดนึง
คือนี่คือระหว่างที่ผมพักผ่อนเมื่อกี้
ตั้งแต่พี่เดียวหลับเมื่อกี้แล้วกะทิก็ไปออกแบบกันแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อย
คือได้กระเป๋ามาแล้วนี่ทำเองหรือเปล่า
คิดด้วย
คิดด้วยทำเองด้วย
ไม่ใช่นะ อ๋อทำเองจริงเหรอ
ไอเดีย
ทำเองด้วย
จริงๆนะพี่โบเนอะเราสองคน
ผมว่าพี่โบเนี่ย
น้องอุตส่าห์เย็บ
ผมว่าพี่โบ 80% จริงไหม
ไม่จริงกะทิทำเองจริงๆกะทิออกแบบแบบว่าเอ้ยเราจะต้องมีลูกเล่นยังไงบ้าง
จะต้องใส่ลายตรงไหนไม่ทำยากเลย
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
โอเค
ไม่ทำยากเลยง่ายมาก
งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปต้องมีสักวันที่ให้พี่สักใบหนึ่ง
ได้ค่ะฝันสนุกเลยนะ
โอเคไหม ฝันสนุกฝันสนุก
ฝันสนุกเลย
โอเคโอ้โหวันนี้ก็มารบกวนพี่โบเนาะได้หลายอย่างเลย
ใช่ พี่โบคะสุดท้ายนี้กะทิอยากจะให้พี่โบช่วยฝากอะไรสำหรับคนที่อยากลุกขึ้นมาทำงานของตัวเอง
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากลุกจริงๆ
ก็ลุกไง
พี่โบจะลุกไหมครับลุกตามน้อง
ไม่กลัวใหญ่ตาม
กลัวใหญ่
สุดท้ายนี้กะทิอยากให้พี่โบช่วยฝากอะไรสำหรับคนที่อยากลุกขึ้นมาทำงานของตัวเองหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะก็ถ้าเกิดใครนะคะมีวัสดุเหลือใช้ในบ้านนะคะก็เอามาทำเป็น product อะไรก็ได้สักอย่างค่ะมันก็มีประโยชน์เหมือนกันเรายังมี product อีกตั้งหลายอย่างที่เอาเศษวัสดุมาใช้แล้วก็ลดโลกร้อนด้วย
ค่ะ
ใช่เราไม่ใช้ plastic bag กันแล้วเราใช้ถุงผ้ากันแล้วใช่ไหมคะ
ซึ่งถุงผ้านี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ
เป็นลูกทุ่ง bag
ลูกทุ่ง
เราจะลูกทุ่งสีแซ่บๆหน่อย
บอกว่าอยากขอมาลำบอกว่าอยาก
แต่กะทิเต้น
ไม่ได้ฟังเสียงเพลงไม่ได้เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โบมากๆนะครับที่เปิดบ้านให้เราได้เห็นไอเดียเจ๋งๆแล้วก็ได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ
ขอบคุณพี่โบมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้เราก็ได้ไอเดีย bean bag กลับบ้านละ
ใช่ค่ะพี่เดียว
พี่ว่าไม่ได้แต่ไอเดียแน่นอนเราไปได้ยัง
โอเคค่ะ
โอเค ไปแล้วนะครับพี่โบไปแล้วครับเอาแล้วนะครับคนกำลังร้อนวิชา
อุปกรณ์เพียบค่ะพี่ชาเดียววันนี้
เราจะทำ bean bag อย่างของสไตล์เราเอง
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยก่อนทำอะไรก็แล้วแต่เช่นเคยคือเราจะต้องออกแบบก่อน
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นงานของเราเราได้แบบที่เราออกแบบมาแล้วนะฮะ
ใช่
bean bag ของเราจะเป็นอย่างนี้กึ่งแบบเหมือนลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะที่เรา
นี่ คือสีสันเราจะเน้นสไตล์แบบว่ามันๆนะคะแต่คือรูปทรงเนี่ยเราจะเน้นเป็นทรงหยดน้ำที่
นะฮะ ครับผม ใช่
เวลาเรานั่งเนี่ยจะใช้งานได้จริง
แล้วก็คือแบบเวลาจะนั่งเอนได้แล้วก็กึ่งหลับ
เขาเรียกว่าเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ดูดวิญญาณนั่งปุ๊บหลับจะหลับจะหลับ
อะไรอย่างนั้น จริงๆ
เราต้องหยิกอย่าหลับอย่าหลับ <laughs> ทำไม และคือตรงนี้ค่ะคือเราจะมีสีของเนื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราได้เตรียมเอาไว้ว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเราจะใช้ตรงไหนบ้าง
ครับผม ครับผม ถูก
เราต้องละเอียดอ่อนนิดนึงค่ะตรงนี้เพราะว่าเราจะได้ไม่สับสนแล้วก็จะไม่มั่วในการทำงานค่ะ
ครับผม เรามาเริ่มขั้นตอนในการทำเลยดีกว่าน้องกะทินะฮะ
ได้ค่ะพี่เดียว
คิดต่างแต่ก็ไม่เคยได้คิดจะทำคิดเปลี่ยนแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มวันไหนรู้อยู่ว่าไอเดียเรานั้นแสน so high แล้วไงก็ลองไปลุยให้รู้กันไปขอแค่เธอออกมายืนด้วยกันทำตามฝันให้ถึงที่จุดหมายที่ตรงนี้ให้เธอลองก้าวมาวิ่งไปคว้า Sunday Sunday วันที่เราจะ go away สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค สมองมัน Sunday
นี่ค่ะ bean bag ของเราสองคน
ครับผมแต่ไม่เพียงเท่านี้
แต่สังเกตว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือหูหิ้วค่ะ
ครับผม
ที่เราต้องทำหูหิ้วแบบนี้นะคะก็เพราะว่าจะง่ายต่อการเคลื่อนย้าย
ถูกต้อง
และสิ่งที่เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือซิปนั่นเองค่ะพี่ชายเดียว
ครับ ครับ
การที่เรามีซิปนะคะเพราะว่าง่ายต่อการใส่เม็ดโฟมเข้าไปข้างใน
ใช่เปิดปิดนะฮะ
ถูกต้อง
ปึ๊บ เทลงไป
โอเคเลยค่อยๆค่อยๆ
มาแล้ว
ถุงเริ่มใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ถุงเริ่มใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ช่วยดูขาที่กะทิเขย่งด้วย ช่วยดูด้วย
ใส่ไปได้ให้จำนวนใส่ให้เข้าไปให้ได้จำนวนที่เราต้องการนะครับให้ถุงขนาดถุงใหญ่เนี่ยมันพองๆโตๆ
ใช่ค่ะ
ก็จะโอเคละต้องระวังด้วยโอ้โหเรา
พี่เดียวจะยังไงจะ
เดี๋ยวต้องยกขึ้นข้างหนึ่งน้อง
ใช่
ยกขึ้นข้างหนึ่ง
แต่ที่จะรูดซิป
และสำหรับคอสประหยัดนะครับที่ไม่สะดวกในการใช้เม็ดโฟมนะครับเราก็สามารถนำกระดาษที่เราเหลือใช้เนี่ยมาตัดแล้วก็นำมาใช้แทนได้นะครับใส่ใน bean bag ของเรานะครับคุณภาพในการใช้ก็จะแตกต่างกันหน่อยครับถ้าเป็นเม็ดโฟมเนี่ยจะมีความยืดหยุ่น ดูแลได้ง่ายนะครับไม่ต้องทำอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระดาษนะครับใช้ไปนานๆนะครับนั่งถูกทับเนี่ยนะ ก็จะแบนเราจะต้องมาลื้อมาให้ฟูๆเพื่อความนุ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ที่ดีคือประหยัด
พี่เดียว ดูนี่ดิ เพื่อนมากดไลค์กะทิใน Facebook เต็มเลยอ่ะ
อุ้ยนี่เขากดไลค์รูปกะทิหรือว่ารูปเพื่อนบ้านเนี่ย
กะทิสิคะ
อ๋อกะทิ
หน้ากะทิเต็มๆพร้อมกับ bean bag คู่ใจของเราเมื่อกี้นี้
แสดงว่า bean bag สวยนะ
นี่เดี๋ยวกะทิจะให้มาดูเว็บไซต์นี้ดีกว่า
ครับ
colorfutures.com เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเทรนด์การแต่งบ้านในปีนี้นะคะเป็นเรื่องของการนำสรรพสิ่งกลับมาใช้ใหม่และมองเห็นคุณค่าของวัสดุต่างๆเพื่อสร้างความเบิกบานใจภายในบ้านของตัวเองแล้วก็ส่งเสริมให้มีแรงบันดาลใจในการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเสมอ
มีอะไรอ่ะ ครับ อืม
โดยสีที่นิยมใช้ในปีที่ผ่านมาจะเน้นไปในเรื่องของสี่สอ คือ
มีอะไรบ้าง
สะอาด สนุก สดใส แล้วก็มีเสน่ห์
โอ้ยนี่โอ้โหเข้าเทรนด์บ้านเราเลยนะเข้าเทรนด์บ้านเราเลย ครับผม
แต่ในปีนี้จะเน้นไปที่การสร้างพลังบวกทางความคิดทำให้รู้สึกมองโลกในแง่ดีโทนสีในปีนี้นะคะ ก็จึงเน้นเป็นสีสันที่สดใสฉูดฉาด หลากหลายบุคลิกและความหมาย แต่แฝงไปด้วยความนุ่มนวลความสงบ ความทันสมัย อย่างเช่นสีแดง
ครับ
สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง
โอ้อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะต้องเอาสีเหล่านี้มาใช้บ้างละ
ใช่ใช่โดยทาง Color Futures นะคะเขาบอกว่าโทนสีประจำปีนี้ก็คือโทนสีแดงค่ะ แต่ไม่ใช่แดงสดจนเกินไปนะคะ
ปิดปาดกันไปก็ไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่จะเป็นแบบสีแดงเรื่อยๆเรื่อยๆแบบคนหน้าแดงเงี้ยกะทิอายหน้าแดงก็จะแบบแดง
คือแดงเนี่ยเหรอ
ใช่ แดงแบบแก้มแดงเพราะว่าดูมีชีวิตชีวา ชุ่มฉ่ำโทนสีแบบนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกทั้งความประหลาดและความจริงจัง
<laughs> มีความประหลาดด้วย อันนี้ได้อยู่ <laughs> มีความประหลาดด้วยนะ
ประหลาดดูทรงพลังและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน
ควบคู่กันไป
ใช่
ครับผม
อีกทั้งยังเหมาะแก่การเน้นจุดเล็กๆ มุมหนึ่งให้โดดเด่น หรือจะทาทั้งห้องเพื่อสร้างบรรยากาศก็ได้นะคะพี่เดียว
ก็เป็นได้
สำหรับตอนนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะสำหรับใครที่มีไอเดียดีๆ ไอเดียเจ๋งๆ หรืออยากเข้ามาพูดคุยกับเราสองคนก็เข้ามาได้ที่ Facebook สมองมัน Sunday ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณ 11 นาฬิกาทาง thaipbs นะครับ กลับมากระตุกต่อมไอเดียแสนซนของคุณให้โลดแล่นกับเราได้ใหม่ในรายการสมองมัน Sunday วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ